ปกติผมเป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ก็จะเดือนหนึ่งก็จะประมาณสองครั้งสามครั้งครับ ถ้าเกิดว่าไปกลางคืนนะครับ ก็มีบ้างครับ แบบผมเป็นคนแบบรักสนุกนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้ผูกพันอะไรครับ ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน
ค่อนข้างบ่อย
ครับ <laughs> นิดนึงครับนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าผมมีแฟนเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากครับ จะมีเขาแค่คนเดียว คนเดียวเท่านั้นเลย ผมจะเป็นคนซื่อสัตย์มากๆครับ ก็ที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นอีกตัวตนหนึ่งของผมนะครับ แต่ที่จริงผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างลันๆคนหนึ่งนะครับทำอะไรก็จะเป็นคนแบบเต็มที่สุดตลอดไม่เคยแบบครึ่งกลางๆเลย อดีตค่อนข้างเกเรครับเอาเป็นว่าทุกอย่างของผู้ชายคนหนึ่งแล้วกันที่แบบว่ามันจะเกเรได้ไงครับไม่ว่าจะตีรันฟันแทงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแล้วกันครับเหตุการณ์เสี่ยงตายที่สุดที่ผมเคยเจอก็โดนยิงแล้วกันครับโดนยิงเป็นเรื่องโดนยิงแล้วกันแต่โชคดีที่ไม่โดน <laughs> ไม่โดนครับเกือบไปเหมือนกันใช่เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในความคิดของตัวเองครับมั่นใจในความคิดของตัวเองสูงเลย แล้วก็จะเป็นคนที่เรียนรู้ทางอ้อมไม่ค่อยได้ครับจะเป็นคนที่ทำอะไรต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเท่านั้น เป็นคนที่เก็บอารมณ์อยู่นะครับ แต่ว่าจะมีจุดจุดหนึ่งที่แบบพอถึงจุดที่แบบตรงเนี้ยไม่ได้ละก็จะระเบิดเลย อาจจะเป็นข้าวของตรงนั้นหรืออะไรแถวๆนั้นก็คือเละหมดเลยพินาศหมดเลยประมาณอย่างนั้นครับ ถ้าเป็นอริก็คือก็คือเละครับ ก็คือใส่ยับเละเลยครับ ถ้าผมทะเลาะกับแฟนไม่ไม่เคยทำร้ายแฟนครับ ไม่เคยเลยสักครั้งเดียวไม่เคยเลย อาจจะมีแบบว่าใช้น้ำเสียงแบบโมโหใส่กันบ้าง แต่สุดท้ายก็ปรับอารมณ์กันได้ครับ ส่วนใหญ่เลยครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกัน ถ้าเห็นผมแบบแรกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไอเนี่ยมันหยิ่ง ไอ้นี่มันดูแบบ bad bad เป็นผู้ชายแบบเลวร้ายแน่นอนแรงแน่นอน เพราะว่าทั้งรอยสัก character บุคลิก อะไรทุกอย่างที่ผมแสดงออกมามันดูเป็นอย่างนั้น ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ไม่ครับ <laughs> ไม่ครับอดีตอะใช่ครับอดีตอาจจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับเดี๋ยวนี้ผมแบบเปลี่ยนไปแล้วนะครับใช่เดี๋ยวนี้ปกติผมเป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็จะเดือนหนึ่งก็จะประมาณสองครั้งสามครั้งครับถ้าเกิดว่าไปกลางคืนนะครับก็มีบ้างครับแบบผมเป็นคนแบบรักสนุกนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ผูกพันอะไรครับค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน
ค่อนข้างบ่อย
ครับ <laughs> นิดนึงครับนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าผมมีแฟนเนี่ยผมจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากครับจะมีเขาแค่คนเดียวคนเดียวเท่านั้นเลย ผมจะเป็นคนซื่อสัตย์มากๆครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างมีกำแพงสูงนะครับจากเรื่องความรักที่มันผ่านมา เพราะว่าทุกครั้งที่แบบผมมีแฟนเนี่ยผมก็จะโดนผู้หญิงก็เป็นฝ่ายนอกใจมาตลอดนะครับใช่ก็เลยทำให้ผมกลายเป็นคนที่แบบมีกำแพงสูงมาก แล้วก็ไม่มีแฟนมานานมากแล้วครับฝากถึงสาวๆและคุณแม่นะครับถึงผมจะแบดกับคนทั้งโลกแต่ผมจะดีกับคุณแค่คนเดียวนะครับอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
นี่ไงตอนแรกคุณแม่เนี่ยดับไฟเพราะว่ากลัวจะไม่แมนที่ไหนได้
อืม
ชายแท้อันนี้เรียกว่าชายแท้เลย
ชายแท้เลยแม่เอ้ย เต็มหลังเลย
โอ้อ๋อถึงว่าพ่อหนุ่มแต่ว่าติดกระดุมซะชิดคอเลยเนี่ย
หรือไม่ต้องติดแล้วไหมเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เปิดขนาดนั้นละ
เอออาจจะจะจะปลดสักเม็ดเพื่อความสบายหน่อยไหม
ได้ครับได้
อ่ะเชิญเชิญฮะเชิญฮะ
มันก็คงจะอึดอัดอะปิดมาขนาดนี้
อ๋อนี่เขาจะมีโอ้โหนี่เขาต้องมี
ก็ประมาณนี้
ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยสไตล์มันต้องพับแขนสบายๆแบบนี้แต่ก็แอบซ่อนของมาว่าอย่างนั้นเถอะ
เขาก็อยากให้คนที่แบบว่าเลือกเขาอ่ะพอเปิดไปดูข้างในแล้วก็ร้องว้าว amazing
คุณคุณต้องอธิบายหน่อยเพราะว่าเรื่องราวในชีวิตของคุณที่ผ่านมาเนี่ยใช้คำว่าโชคโชนมาก
ใช่ครับ
มันเกเรขนาดถึงเคยโดนยิงมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเมื่อก่อนแบบเป็นคนเกเรแต่ว่าไม่ได้เกเรแบบไปหาเรื่องคนอื่นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบรักเพื่อนมากกว่าเวลาเพื่อนมีปัญหาอะไรเงี้ยครับเราก็จะเป็นแบบเฮ้ยมึงไม่ต้องกูเองอะไรประมาณนี้
ครับ
อืม
ใช่ครับแต่อันนั้นเมื่อก่อนเดี๋ยว
อ๋อ
สาย
นี้เดี๋ยวนี้ไม่
ครับ
ออกตัว
เป็นแล้วครับใช่ใช่
ครับ โอ้โหผมก็เคยโดนยิงนะฮะแต่ผมก็ไม่เคยโทรกลับสักที
อ๋อ ไม่เหมือนกันค่ะแต่คุณน่าจะโดน
ฮะ <laughs>